จริงๆอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้มีเวลาไลฟ์อะไรเลย เพราะว่าติดธุระเยอะมาก แต่ว่าก็เข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่ยังเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาถามกันใน inbox ของ TikTok ของผมนะครับผม ยังสามารถเข้ามาถามได้เรื่อยๆเนาะถ้าผมสะดวกจะรีบเข้าไปตอบทันทีนะครับผมไม่ต้อง add ไลน์ไม่ต้องอะไรกันมานะครับ ทีนี้เนี่ยคำถามหนึ่งที่ผมไม่ได้เจอบ่อยเนาะแล้วก็ต้องมาอ่านคลิปเลยเนี่ยก็คือ คนติดเชื้อ HIV เนี่ยสามารถทำหัตถการอย่างเช่นทำทันตกรรมศัลยกรรมได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับผมถ้า U เป็น U เท่ากับ U แล้วอย่างเช่นCD4 มากกว่า 200 ขึ้นไป viral load น้อยกว่า 40 ติดต่อกัน 6 เดือนทำได้หมดเลย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะขึ้นอยู่กับคลินิกของแต่ละคลินิกด้วยเนาะบางคลินิกอาจจะเก็บค่าบริการตรวจเชื้อ HIV เพิ่ม บางคลินิกอาจจะต้องจัดลำดับคิวเราเป็นคิวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองเลือกดูเนาะเพราะว่านโยบายแต่ละคลินิกไม่เหมือนกันบางคลินิกเนี่ย อาจจะขี้เกียจเสียตังค่า ฆ่าเชื้อห้องศัลยกรรมห้องหัตถการอะไรเงี้ยก็อาจจะผลักภาระมาให้เรามากขึ้น หรือบางที่เนี่ยอาจจะไม่มีเลยก็ได้ อย่างผมเนี่ยผมเคยไปขูดหินปูนเนาะ คลินิกบางคลินิกก็ไม่ได้เช็คอะไรเยอะไม่ได้ถามอะไรเยอะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติเนาะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไปขูดหินปูนได้เลยขูดได้ตามปกติแล้วก็ สบายแค่นั้นนะครับผมบางคลินิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลินิกทันตกรรมหรือคลินิกศัลยกรรมเนี่ยอาจจะมีการตรวจ หรือไม่มีการตรวจก็ลองเช็คดูก่อนนะครับผมถ้าบางที่ไม่มีเนี่ยก็สบายใจ ถ้าบางที่มีก็อาจจะต้องแบบคิดนิดนึงแล้วก็ลองถามเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆว่าเราจะต้อง cover มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับผมเนาะ